โรงเรียนสุนทรวิจิตรบำรุงวิทยา
สุนทรวิจิตรแหล่งผลิตสู่วิทยา
ยินดีต้อนรับคณะศึกษาดูงาน
สถาบันการศึกษา
โรงเรียนสุนทรวิจิตรบำรุงวิทยา ตั้งอยู่เลขที่ 200 ถนนสุนทรวิจิตร ตำบลในเมือง อำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต1 เดิมชื่อโรงเรียนบำรุงสตรี ตั้งขึ้นในพุทธศักราช 2460 รับเฉพาะนักเรียนหญิง ต่อมาเมื่อพุทธศักราช 2477 กระทรวงธรรมการให้โรงเรียนสตรี สังกัดกรมสามัญศึกษา รับผิดชอบเด็กนักเรียนระดับประถมศึกษา จึงจัดเป็นโรงเรียนสหศึกษา และเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นโรงเรียนบำรุงวิทยา จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2489 เปลี่ยนสังกัดจากกรมวิสามัญศึกษา มาอยู่กรมสามัญศึกษา และเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นโรงเรียนถนนสุนทรวิจิตรบำรุงวิทยา ต่อมาได้ตัดคำว่าถนนออกจนเป็นโรงเรียนสุนทรวิจิตร ในวันที่ 4 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2557 ได้เปลี่ยนชื่อจากโรงเรียนสุนทรวิจิตรเป็นโรงเรียนสุนทรวิจิตรบำรุงวิทยา ตามประกาศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต1มาจนถึงปัจจุบัน คำขวัญโรงเรียน ศึกษาดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม เอกลักษณ์ เป็นผู้ใฝ่ดี คิดดี ทำดี หมั่นฝึกตนให้รู้จริง ปฏิบัติได้ด้วยความซื่อตรง ขยัน เที่ยงธรรม มีคุณธรรม และจิตสำนึกที่ดีต่อสังคม อัตลักษณ์ มีคุณธรรม น้อมนำความพอเพียง โรงเรียนสุนทรวิจิตรบำรุงวิทยา จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งหมด 40 คน นักเรียนจำนวน 796 คน บริหารงานโดย ดร.พุทธพงษ์ พงพวงเพชร ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางวิลาวัณย์ เวอร์โก รองผู้อำนวยการสถานศึกษา นายแสงละภา พระเสนา รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ด้านการบริหารงาน ในโรงเรียนสุนทรวิจิตรบำรุงวิทยา ยึดหลักการบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล เน้นกระบวนการมีส่วนร่วม และการกระจายอำนาจ การบริหารตามโครงสร้างงานบริหารงาน 4 กลุ่มงาน โดยกระจายอำนาจการบริหารงานให้หัวหน้ากลุ่มบริหารงาน ดังนี้ 1. หัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการ นางพรนิภาวงศ์รัตนะ 2. หัวหน้ากลุ่มบริหารงานงบประมาณ นางประภาพันธ์โคตรพัฒน์ 3. หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล นางอเนกธระเสนา 4. หัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไป นางอัธิยาวารี นอกเหนือจากการบริหารงานตามโครงสร้างการบริหารงานดังกล่าวแล้ว โรงเรียนสุนทรวิจิตรบำรุงวิทยา ได้จัดให้มีระบบการบริหารงานแบบระดับสายชั้นเรียน โดยมีการแต่งตั้งหัวหน้าสายชั้น ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เพื่อร่วมกำหนดวิสัยทัศน์ในการพัฒนาการศึกษาให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน ประสานงานระหว่างครูประจำชั้นในแต่ละสายชั้น รับนโยบายการปฏิบัติงานจากผู้บริหาร รวมถึงควบคุมดูแลการจัดการเรียนการสอนของครู ให้เป็นไปด้วยความราบรื่น นิเทศ ติดตาม และประเมินผลการปฏิบัติงานร่วมกับฝ่ายบริหาร เพื่อให้เกิดความคล่องตัวในการปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล จากผลการบริหารและการจัดการศึกษาในสถานศึกษา ใช้หลักการมีส่วนร่วมจากบุคลากรในองค์กร ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ปัญหา และร่วมกันพัฒนาการศึกษาอย่างเต็มกำลังความสามารถ จนเกิดผลเป็นเชิงประจักษ์ ในปี 2553 โรงเรียนได้รับคัดเลือกให้เป็นที่ตั้งศูนย์อาเซียนศึกษา เป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับอาเซียน ตลอดจนพัฒนาครูและนักเรียนโรงเรียนเครือข่ายอาเซียนศึกษา ให้สามารถใช้ภาษาต่างประเทศ พหุวัฒนธรรม เทคโนโลยีการสื่อสาร และสารสนเทศ ในการสื่อสารกับประเทศในประชาคมอาเซียน ปี 2559 โรงเรียนได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนคุณภาพนำร่องการใช้หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษชายแดน จัดการเรียนการสอนในหลักสูตรภาษาอังกฤษ ภาษาลาว ภาษาเวียดนาม พร้อมทั้งฝึกทักษะอาชีพและอาเซียนศึกษา ปี 2560 สสวท.ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 1 ได้คัดเลือกให้เป็นโรงเรียนเครือข่ายสเต็มศึกษา และเป็นโรงเรียนต้นแบบในการจัดการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีที่บูรณาการวิศวกรรม ตามแนวทางสเต็มศึกษา โรงเรียนสุนทรวิจิตร(บำรุงวิทยา ตระหนักและเห็นคุณค่าการพัฒนา สมรรถนะ การจัดการเรียนรู้ของครู ที่ส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนให้เต็มตามศักยภาพ และใช้ความสามารถตนเองได้สูงสุด โดยใช้กิจกรรมที่หลากหลาย เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ คิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น เชื่อมโยงความรู้บูรณาการใช้อย่างสร้างสรรค์ เกิดประโยชน์ต่อตนเองและสังคม ดังนี้ กระบวนการจัดการเรียนการสอนห้องเรียนมอนเตสซอรี โรงเรียนสุนทรวิจิตร(บำรุงวิทยา การจัดการเรียนการสอนที่มีแนวคิด คำนึงถึงความสนใจ ความต้องการ และความมุ่งมั่นตั้งใจในการเรียนรู้ รวมทั้งแก้ไขข้อผิดพลาดด้วยตนเองของเด็ก เพื่อให้เด็กเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเองอย่างอิสระในขอบเขตที่กำหนดไว้ จัดห้องเรียนให้เหมาะสมกับวัยของเด็ก แบบเปิด Open Classroom นั่งสบาย บรรยากาศเหมือนบ้าน มีเครื่องใช้อุปกรณ์ที่จัดอย่างมีระเบียบ ของใช้จะมีขนาดเหมาะสมกับเด็ก ในระดับที่เด็กสามารถใช้งานได้ มีพื้นที่ให้เด็กได้เคลื่อนไหว และทำกิจกรรมบนพื้นได้ ชั้นวางของมีความสูงในระดับที่เด็กสามารถหยิบใช้งานได้ ส่งผลให้เด็กซึมซับสิ่งแวดล้อมรอบตัว จนเกิดความอยากรู้ อยากเห็น และแสวงหาความรู้อย่างมีสมาธิ มีวินัยในตนเอง เด็กเกิดการพัฒนาในทุกๆด้าน เรียนรู้อย่างมีความสุขในเวลาเดียวกัน กระบวนการจัดการเรียนการสอน ตามโครงการโรงเรียนประชาคมอาเซียนศึกษา ในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ โรงเรียนสุนทรวิจิตร(บำรุงวิทยา โรงเรียนสุนทรวิจิตร(บำรุงวิทยา เป็นโรงเรียนที่ได้รับการคัดเลือกเข้าโครงการโรงเรียนประชาคมอาเซียนศึกษา ในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ เพื่อเป็นกรอบแนวทางการดำเนินงานในการผลิตและพัฒนากำลังคน จึงมีการปรับปรุงพัฒนาหลักสูตร การจัดการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ให้สอดคล้องกับบริบทพื้นที่ ทั้งนี้เพื่อเตรียมความพร้อมของผู้เรียน ได้เรียนรู้อย่างเหมาะสม สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน ด้วยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เชื่อมโยง และเป็นพื้นฐานสำคัญในการรองรับการพัฒนาในเขตพื้นที่พัฒนาพิเศษจังหวัดนครพนม และรองรับต่อประชาคมอาเซียนได้อย่างยั่งยืน เช่น การสอนภาษาเวียดนามโดยเจ้าของภาษาในทุกชั้นเรียน กิจกรรมวันอาเซียน การจัดการเรียนรู้ การทำและถนอมอาหารจากวัตถุดิบพื้นเมือง การประกวด1ห้องเรียน 1กระบวนการเรียนรู้ สู่1ผลิตภัณฑ์ เป็นต้น กระบวนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้สเต็มศึกษา โรงเรียนสุนทรวิจิตร(บำรุงวิทยา โรงเรียนสุนทรวิจิตร(บำรุงวิทยา ได้นำสเต็มเข้ามาประยุกต์ในบทเรียนและกิจกรรมต่างๆ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเป็นผู้เรียนแบบ Active Learner ที่มีความรู้ความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง สามารถนำความรู้มาประยุกต์ แก้ปัญหา และพัฒนาสิ่งต่างๆ มีทัศนคติและค่านิยมในเชิงสร้างสรรค์ และเป็นผู้ที่มีทักษะแห่งทศวรรษที่ 21 พร้อมก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลก โดยมีการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อพัฒนาทักษะสเต็มของนักเรียน การใช้สเต็มแก้ปัญหาผ่านการแข่งขันเกมทางวิทยาศาสตร์ การประยุกต์ใช้สเต็มในการจัดการเรียนรู้ ได้แก่ 1. การจัดการเรียนการสอนสเต็มโดยผ่านรูปแบบต่างๆ 2. ครูจากสาขาวิชาต่างๆ ร่วมกันออกแบบบทเรียน กิจกรรม และการประเมินผล 3. มีการประเมินพัฒนาการและการเรียนรู้ของนักเรียน 4. จัดการเรียนรู้แบบสหสาขาวิชา โดยเฉพาะทางด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์ ผ่านรายวิชาต่างๆ 5. หลักสูตรมีความทันสมัย และเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวัน 7. มีการพัฒนาทักษะการคิดแบบต่างๆ ผ่านกระบวนการเรียนรู้ เพื่อนำไปสู่การบูรณาการความรู้ 8. มีการจัดรายวิชาพิเศษ เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนสเต็มศึกษา 6. มีการออกแบบให้สนับสนุนการจัดการเรียนการสอน และการเรียนรู้แบบ Active Teaching and Active Learning นำไปสู่การพัฒนาทักษะที่เกี่ยวข้องกับสเต็ม กระบวนการการจัดกิจกรรมอัตลักษณ์วิถีพุทธ เพื่อพัฒนาศักยภาพ การสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรพัญญะ และส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียน โรงเรียนสุนทรวิจิตร(บำรุงวิทยา โรงเรียนสุนทรวิจิตรบำรุงวิทยาได้จัดกิจกรรมการสวดสรพัญญะเป็นส่วนหนึ่งของโครงการส่งเสริมคุณธรรมในโรงเรียน การจัดการเรียนการสอนที่ต้องมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ เจตคติ มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม ให้เกิดแก่นักเรียน จึงเป็นการสนองให้นักเรียนได้แสดงพฤติกรรม ด้านคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยม ได้อย่างต่อเนื่อง และถูกต้องตามลักษณะวัฒนธรรมไทย ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตรสถานศึกษา บรรลุเป้าหมายของมาตรฐานการศึกษาชาติ ส่งผลให้โรงเรียนสุนทรวิจิตรบำรุงวิทยา ได้รับรางวัลในด้านต่างๆ ต่อเนื่องมาโดยตลอด เช่น ได้รับรางวัลโรงเรียนวิถีพุทธดีเด่น โรงเรียนคุณธรรมชั้นนำ โรงเรียนร้อยโรงเรียนดีวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ 7 นักเรียนได้รับโล่พระราชทาน รางวัลชนะเลิศ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรพัญญะ ประเภททีมหญิง ระดับประถมศึกษา ประจำปี 2562 นอกจากนี้ โรงเรียนสุนทรวิจิตรบำรุงวิทยา ยังมีการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพ และการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียนในด้านนี้ จนได้รับรางวัลรองชนะเลิศ อันดับหนึ่ง การประกวดบรรยายธรรมระดับชาติ ประจำปี 2563 นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันสวดมนต์แปลไทย ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และกระทรวงศึกษาธิการได้คัดเลือกให้ เด็กหญิงบุญจิลา ภูชุม นักเรียนโรงเรียนสุนทรวิจิตรบำรุงวิทยา เป็นเด็กและเยาวชนดีเด่น ในงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2563 อีกด้วย กระบวนการพัฒนากีฬาเซปักตะกร้อโรงเรียนสุนทรวิจิตรบำรุงวิทยา โรงเรียนสุนทรวิจิตรบำรุงวิทยา จึงได้จัดตั้งชุมนุมกีฬาเซปักตะกร้อขึ้นมาตั้งแต่ปีการศึกษา 2557 เป็นต้นมา โดยมีนายประเสริฐชนะดิษฐ์เป็นผู้ฝึกสอน ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากทางโรงเรียนเป็นอย่างดี นำนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันในระดับต่างๆ จนประสบผลสำเร็จ ได้รับรางวัลระดับประเทศ โดยมีขั้นตอนและกระบวนการเรียนรู้ดังนี้ ขั้นที่ 1 ตระหนักและเห็นคุณค่า เป็นขั้นตอนที่เปิดโอกาสให้นักเรียนที่สนใจ ตระหนักและเห็นคุณค่าในกีฬาเซปักตะกร้อมาสมัคร ขั้นที่ 2 ฝึกท่าพัฒนาทักษะ 1. ให้นักเรียนสัมผัสลูกตะกร้อ เพื่อสร้างความคุ้นเคยให้เกิดความรักในกีฬาประเภทนี้ ประมาณ 2 สัปดาห์ ฝึกทักษะการผลักลูกตะกร้อด้วยเท้าด้านใน ทักษะการผลักลูกตะกร้อด้วยหลังเท้า ทักษะการผลักลูกตะกร้อด้วยเข่า และทักษะการผลักลูกตะกร้อด้วยศีรษะ ฝึกทักษะการตั้งลูกตะกร้อด้วยเท้าด้านใน แล้วเตะด้วยเท้าด้านใน ขั้นที่ 3 รู้รักสามัคคี 1. ฝึกทักษะการเล่นประจำตำแหน่ง เช่น ตำแหน่งเสิร์ฟ ตำแหน่งชง ตำแหน่งตัวทำ หรือตัวฟาด 2. ฝึกทักษะการเล่นเป็นทีม ตลอดจนสอนกติกาการเล่นไปด้วย พร้อมทั้งแท็กติกการเล่น เพื่อให้ได้เปรียบคู่ต่อสู้ ขั้นที่ 4 จับมือสู่เส้นชัย นำนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันรายการต่างๆ ทั้งภายในจังหวัดและต่างจังหวัด จากผลการทุ่มเทฝึกซ้อม อย่างมีวินัยทั้งครูผู้สอนและนักเรียน ส่งผลให้ประสบผลสำเร็จมากมาย ทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับประเทศ คือ นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันเซปักตะกร้อ 12 ปีหญิง ในรายการ Vivo Cup Game นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันเซปักตะกร้อ 12 ปีหญิง ในรายการกรมพละศึกษา ด้วยเหตุนี้ทำให้นักเรียนวัยต่างๆ เกิดความสนใจในกีฬาพื้นเมืองตะกร้อมากขึ้น คนทั้งประเทศได้ชมความสามารถ กีฬาพื้นเมืองตะกร้อของโรงเรียนสุนทรวิจิตรบำรุงวิทยา ในรายการซุปเปอร์เทน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณชนนท์เอี่ยม ชื่อเล่นชื่อเค้ก อายุ 11 ปี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนสุนทรวิจิตรบำรุงวิทยาจังหวัดนครพนมค่ะ
ข้ามคานนะครับ1ครั้งครับ ข้ามไป1ครั้งแล้วนะครับ
Basic ดี
ไว
โอ้ basic
basic ดี
มาก
ดีว่ะ ดีมากครับ สอง
2ครั้งครับ
เชียบ
ลูกที่3ครับ อีกทีลูก ไปครับ ไปลูก ไปลูก
นั่นแหละ นั่นแหละ
โอ้โห
โรงเรียนสุนทรวิจิตรบำรุงวิทยา มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้เป็นบุคคลที่สมบูรณ์ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้ และคุณธรรม จัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียน สามารถพัฒนาตนเอง เต็มศักยภาพ ให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข ความก้าวหน้า และคุณภาพที่ปรากฏขึ้นนี้ จะสำเร็จไม่ได้ หากปราศจากความร่วมมือ และการสนับสนุนจากองค์กรที่เกี่ยวข้อง ที่สำคัญอย่างยิ่งคือ การได้รับความร่วมมือจากคณะครู นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน และผู้ปกครองนักเรียนทุกท่าน ที่จะเป็นพลังขับเคลื่อนอย่างจริงจัง อันนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ยั่งยืนสืบไป